สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Hist The World หรือ SHW ช่องที่จะพาคุณย้อนรอยประวัติศาสตร์วงการกีฬาแบบเจาะลึกถึงแก่น วันนี้เราไม่ได้มาแค่เล่าเรื่องธรรมดา แต่เราจะพาคุณไปสัมผัสกับการหักหลังครั้งสำคัญที่ไม่ได้เกิดขึ้นในสนามแข่ง แต่เกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริง เรื่องราวที่กำลังจะเล่านี้ มันจะทำให้คุณมองประวัติศาสตร์ฟุตบอลไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกคนพร้อมจะดำดิ่งไปกับเราหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นในปี 1944 ณ กรุงริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล ที่นี่เอง คาร์ลอส อัลแบร์โต ได้ถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็ก จากเด็กชายที่เตะบอลข้างถนนเขากลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทรงอิทธิพลที่สุดในตำแหน่งแบ็คขวาตลอดกาล ด้วยทักษะการเล่นที่น่าทึ่ง ความเร็วที่หาตัวจับยาก และวิสัยทัศน์ในการอ่านเกมที่เฉียบคม ทำให้เขากลายเป็นหัวใจสำคัญของทีมชาติบราซิลชุดในตำนาน ทุกคนน่าจะจำประตูสุดคลาสสิกของเขาในฟุตบอลโลกปี 1970 ได้ใช่ไหมครับ ประตูที่เขาทำได้ในนัดชิงชนะเลิศกับอิตาลี ลูกนั้นไม่ใช่แค่การยิงประตู แต่มันคือผลงานศิลปะที่ยังคงถูกจดจำมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นประตูที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของเขา การส่งต่อบอลเป็นทอดๆ การวิ่งทำทางและการจบสกอร์ที่เฉียบขาด มันคือบทสรุปของทีมที่สมบูรณ์แบบที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล และมันก็ทำให้เขาขึ้นแท่นเป็นตำนานที่ไม่มีใครเทียบได้ ชัยชนะในครั้งนั้นไม่ใช่แค่ชัยชนะของทีมชาติบราซิล แต่มันคือชัยชนะของคนทั้งชาติ คาร์ลอส อัลแบร์โต ในฐานะกัปตันทีมได้ชูถ้วยแชมป์โลกใบนั้นขึ้นเหนือหัวอย่างภาคภูมิใจ เป็นภาพที่ถูกจารึกไว้ในความทรงจำของแฟนบอลทั่วโลก และเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนคิดว่าชีวิตของเขานั้นสมบูรณ์แบบแล้ว เขาคือฮีโร่ คือกัปตัน คือตำนานที่ไม่มีใครโค่นลงได้ แต่แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตลอดกาล หลังจากความสำเร็จสูงสุดที่ทุกคนปรบมือให้ ไม่นานนะ ข่าวลือเรื่องความไม่ชอบมาพากลในสโมสรก็เริ่มหนาหูขึ้น มีการกล่าวหาเรื่องการทุจริต การล้มบอล และผลประโยชน์ทับซ้อนที่แฝงตัวอยู่ในวงการฟุตบอลอย่างเงียบๆ และแล้วชื่อของคาร์ลอส อัลแบร์โตก็ถูกดึงเข้าไปพัวพันกับเรื่องฉาวโฉ่เหล่านี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของการหักหลัง ครั้งใหญ่ที่จะทำให้โลกต้องตกตะลึง เรื่องราวที่ถูกเปิดเผยออกมานั้นทำเอาแฟนบอลทั่วโลกช็อกกันไปตามๆกัน เพื่อนร่วมทีมที่เขารักและไว้ใจที่สุด คนที่เคยร่วมสู้มาด้วยกันในสนาม กลับกลายเป็นคนที่ทรยศเขา พวกเขานำเรื่องราวส่วนตัวที่ไม่เป็นความจริงไปป่าวประกาศ สร้างเรื่องใส่ร้ายป้ายสี และทำให้ชื่อเสียงของเขาด่างพร้อยในชั่วข้ามคืน คาร์ลอส อัลแบร์โตถูกกล่าวหาว่าเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ เป็นคนโลภ ทั้งๆที่เขาไม่เคยคิดที่จะทำเรื่องเลวร้ายเหล่านั้นเลย ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของชีวิต เขากลายเป็นคนที่โดดเดี่ยวที่สุด ทุกคนหันหลังให้เขา สื่อมวลชนประโคมข่าวอย่างหนัก จนทำให้เขาต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาล จินตนาการดูซิ ใจปวดแค่ไหน การที่คนที่คุณรักและไว้ใจที่สุดมาหักหลังคุณ มันคือความเจ็บปวดที่ไม่มีอะไรมาทดแทนได้ แต่คาร์ลอส อัลแบร์โตไม่ได้ยอมแพ้ เขาตัดสินใจสู้ เขาต้องการที่จะพิสูจน์ความจริง และกู้ชื่อเสียงของเขากลับคืนมา เขาเริ่มต้นใหม่ ฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงด้วยตัวเอง แม้จะไร้ทีม ไร้ผู้สนับสนุน เขาก็ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง เขานำความเจ็บปวดและความผิดหวังมาเปลี่ยนเป็นพลัง ทุกครั้งที่เขาวิ่ง ทุกครั้งที่เขาเตะบอล มันคือการประกาศก้องว่า ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้ ความมุ่งมั่นของเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆ คน ที่กำลังเผชิญหน้ากับปัญหาชีวิต เขากำลังแสดงให้เห็นว่าการถูกหักหลังไม่ใช่จุดจบ และในที่สุด ความจริงก็ปรากฏ หลักฐานทั้งหมดถูกเปิดเผยออกมา และทุกคนก็ได้รู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องใส่ร้ายที่ถูกสร้างขึ้นโดยคนที่ต้องการทำลายเขา ผู้คนต่างรู้สึกผิด และกลับมาให้การสนับสนุนเขาอีกครั้ง คาร์ลอส อัลเบร์โตกลับมาอีกครั้งในฐานะโค้ชและได้นำทีมคว้าชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ นี่คือการพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด ไม่ใช่การจมอยู่กับความเศร้า แต่เป็นการลุกขึ้นสู้และแก้ไขมันอย่างมีประสิทธิภาพ เรื่องราวของคาร์ลอส อัลแบร์โตสอนให้เรารู้ว่า ไม่ว่าจะเจออุปสรรคหรือการหักหลังที่หนักหนาแค่ไหน ถ้าเรามีความมุ่งมั่นที่จะสู้ และแก้ปัญหาอย่างถูกต้อง เราก็จะสามารถก้าวข้ามมันไปได้เสมอ และสำหรับวันนี้ เรื่องราวการทรยศหักหลังในวงการฟุตบอลก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง SHW ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ